เงินอ่ะมันเป็น definition ของเงินคืออะไร ในโลกของบัญชีครับบัญชีสิ่งเรียกว่า cash and cash equivalent
อืม
cash อ่ะคือเงินสดที่อยู่ในแบงก์แต่ cash equivalent อ่ะคือตราสารหนี้อเมริกาหรือว่า money market อ่ะก็เรียกว่า cash equivalent ด้วยเหมือนกัน เป็นเพราะว่าหนี้ของอเมริกาครับมันขายตลอดเวลาเลย ผมจะขายเมื่อไหร่ก็ได้ มันคือบอนด์ของรัฐครับที่มันจริงๆมีความเสี่ยงน้อยกว่าเงินสดด้วยซ้ำไป
อืม
แล้วสิ่งนี้ครับมันไม่เหมือนกัน มันต้องตีความหมายอีกรอบหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณลงทุนกับตราสารหนี้อเมริกา คุณกำลังลงทุนกับหนี้อยู่ ซึ่งแปลว่า principal ของคุณจะไม่หาย และคุณจะได้ดอกเบี้ยด้วย ซึ่งดอกเบี้ยของอเมริกาครับก่อนหน้านี้คือ 5.25%ปัจจุบันลงมาอยู่ที่มัน 4.75%ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี 2008 มาถึงปี 2020 20 เนี่ย ดอกเบี้ยคือใกล้ศูนย์เลยนะครับเขาขึ้นมาถึง 5.25%อ่ะเพื่อที่จะมาสู้กับเงินเฟ้อ แล้วผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ ก็เลยผมค่อนข้างเชียร์ลงทุนกับตัวหนี้มากๆในช่วงเวลานี้ เป็นเพราะว่าถ้าตราสารหนี้อเมริกาอยู่ที่มัน 5.25%อ่ะหนี้แบงก์ยังไงก็ต้องแพงกว่าครับแปลว่าหนี้แบงก์ต้องจ่ายอยู่ที่มัน 7% 8%เพราะว่าไม่อย่างนั้นคุณก็เทไปที่ตราสารหนี้อเมริกาหมดเลย นี่คือหนึ่งนะครับ เงินอ่ะ แล้วถ้าเราดูเรื่องหุ้นนะครับหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ ต้องบอกว่าผู้ชนะของการลงทุนอ่ะ10 ปีที่ผ่านมาถ้าไม่นับบิตคอยน์นะ ไม่นับคริปโตนะ คือหุ้น เพราะ S&P อะโตมา 10 ปีที่ผ่านมาโตอยู่ที่มัน 500% NASDAQ โตอยู่ทั้งแบบโตอยู่ที่มัน 800%แน่นอนผมพูดถึงหุ้นอเมริกาเนาะหุ้นไทยก็ไม่ได้ดีมาก แต่หุ้นอเมริกาคือเห็นได้ชัดเจนว่ากราฟคืออย่างนี้เลย วอร์เรนบัฟเฟตชอบบอกตลอดเวลาว่าจริงๆตอนนี้คุณลงทุนกับอเมริกา มันเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดแล้วล่ะ S&P NASDAQ คือเห็นได้ชัดเจนตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ หุ้นเป็นการลงทุนที่ดีมาก ก็เลย ผู้ชนะที่แท้จริงครับ 10 ปีที่ผ่านมาคือหุ้น
อย่าลืมฝากไว้ในช่องทางการติดต่อของเรา หรือคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เรายินดีรับฟังและนำไปปรับปรุงรายการให้ดีขึ้น